ช่วงนี้รถติดนะครับ เอาจริงก็รถติดตลอดแหละเนาะ คือพอรถติดติดผมก็นั่งนึกไปว่าเออทำไงให้ถนนมันโล่งว่ามันจะมีอะไรทำให้ถนนโล่งได้บ้าง ก็ถ้าเป็นสมัยเราตอนเด็กๆ หรือวัยรุ่นนะ มันก็จะมีอยู่ 2 อย่างนะ 1. เขาทรายต่อย 2. ละครตอนจะอวสานน่าจะมีแค่ 2 ข้อนี้เราว่าถึงเขาทรายก่อนไหมใครรู้จักเขาทรายกาแล็กซี่มั้งเด็กรุ่นนี้ไม่น่ารู้จักแล้ว เขาทรายกาแล็กซี่นี่คือแชมป์โลกชาวไทยที่น่าจะเป็นคนสุดท้ายเนาะที่ต่อยแล้วแบบคนชอบมากคนสนใจดูที่คนชอบเขาเยอะๆอ่ะเพราะว่าเขาต่อยสนุกซ้ายทะลวงไส้เขาเป็นมวยบุกเอาจริงคนชอบดูกีฬามันก็อยากดูมวยมันๆนะเนาะไม่งั้นไมค์ไทสันจะมีคนดูเยอะทำไมใช่ไหมมวยชั้นเชิงมันก็มีคนชอบแหละแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ชอบดูมวยบุกมากกว่านั่นแหละเขาทรายก็เป็นแนว fighter เขาเรียกแนว fighter เดินหน้าและฆ่ามันต่อยมันต่อยสนุกแล้วก็ไม่เคยแพ้ด้วยตอนป้องกันแชมป์ป้องกันตำแหน่งไปทั้งหมด19ครั้งนะก่อนจะแขวนนวมทั้ง19ครั้งนั้นน่ะต่อยเมื่อไหร่นะถนนโล่งโล่งแบบโล่งเลยอะทุกคนต้องรีบกลับบ้านเพื่อไปดูทีวีดูเขาทรายต่อยจบจากเขาทรายก็ไม่มีแล้วมันก็มีแชมป์โลกขึ้นมาเรื่อยๆแหละแต่ว่ามันไม่มีใครที่สามารถครองใจคนไทยเท่ากับเขาทรายแล้วต่อมาคือข้อ2ละครตอนอวสานเอาที่ผมจำแม่นๆเลยนะคือเรื่องคู่กรรมทันไหมใครเคยดูบ้างคู่กรรมมันมีหลายหลายภาครีเมคเป็นหนังใหญ่เป็นละครเป็นโอ้ยมาทำอยู่บ่อยมากแต่เวอร์ชั่นที่มันหยุด สะเทือน ทั้งประเทศทุกคนต้องแม่งต้องหยุด เพื่อมาดูตอนอวสานคือเวอร์ชั่นที่พี่เบิร์ดธงชัยแม็คอินไตย์เล่นกับพี่กวางกมลชนก โอ้โห คิดว่าน่าจะเป็นละครช่อง7เรื่องแรกของพี่เบิร์ดนะไม่รู้ใช่ป่ะนะแต่ตอนนั้นมันฮือฮามากเพราะว่าพี่เบิร์ดไม่เคยรับละครแก เป็นซูเปอร์สตาร์ด้านนักร้องอยู่แล้วใช่ไหมแล้วอยู่ๆแกมาเล่นละครอ่ะแบบโอ้โหมันทุกคนรอดูอ่ะช่วงแรกๆที่เป็นนักร้องแกก็เป็นมีผลงานการแสดงเล่นหนังใหญ่เล่นกับพี่ปุ๊อัญชลีตั้งแต่นั้นมาพี่เบิร์ดก็ไม่ได้รับงานแสดงอีกเลย จนโด่งดังทะลุฟ้าก็ถึงเนี่ยกลับมาเล่นละครเรื่องแรกเลยมั้งละครแกเคยเล่นสมัยใหม่ๆใช่จำได้ช่อง3หรืออะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้แกยังไม่ได้เป็นเบิร์ดธงชัยที่ดังเลยนะนั่นแหละพอดังปุ๊บกลับมาเล่นคู่กรรมเนี่ยมันฮือฮามากแล้วด้วยความมันเป็นคู่กรรมอ่ะมันรีเมคกี่รอบมันก็คนยังสนใจดูอยู่อ่ะโกโบเบิร์ดผมจำได้เลยว่าตอนอวสานเนี่ยคือโกโบริอ่ะจะตายแล้วอ่ะ คือเปิดมาก็โดนระเบิดแล้วใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะโกโบริจะตายอ่ะแล้วโกโบริก็นั่งอยู่บนตักอังสุมารินตั้งแต่เปิดหัวมาเลยตั้งแต่ต้นตอนจนถึงท้ายตอนเนี่ย โกโบริไม่ตายแค่นี้โกโบรินั่งนอนอยู่บนตักแล้วก็สั่งเสียโอ้อย่างงู้นอย่างนี้เล่าถึงความหลังอังสุมารินก็ร้องไห้ พี่กวางก็นั่งร้องน้ำตาแตกน้ำตาลื้นน้ำตาแห้งหมดแล้วมั้งครับโกโบริก็ไม่ตายสักทีโกโบริก็ อากิโกะอากิโกะบอกว่าชื่ออากิโกะบอกว่าอะไรไม่รู้อะ <laughs> ลืมชื่อไปแล้วโฆษณาเข้าแบบโอ้โห เป็น1 ชั่วโมงกว่าๆที่แบบทุกคนนั่งดูโกโบรินอนตักอังสุมาลินแล้วก็เศร้าถนนโล่งครับเรตติ้งผมจำไม่ได้เท่าไหร่แบบผมว่าน่าจะมากที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วมั้งเมื่อก่อนเรตติ้งก็จะวัดกันอะไรอะเลขตัวเดียวอะแต่เรื่องนี้น่ะเรื่องโกโบริตอนอวสานเรตติ้ง15มั้งอะไรประมาณนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะถัดจากนั้นมามันก็มีละครอีกหลายเรื่องนะแต่ว่าผมยกตัวอย่างอันนี้พอเพราะว่ารู้สึกอันนี้มันทัชใจผมมากที่สุดมันแบบมันสุดแล้วอะมันแบบโอ้โหมันอะไรจะขนาดนี้วะอะไรอย่างเงี้ยรุ่นใหม่ๆก็น่าจะเป็นอเจ้านะ บุพเพสันนิวาสเนอะผมว่าหลังอเจ้าอะไม่มีละ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามันเป็นการล่มสลายของละครละพอละครมันรีรันได้ ไปดูย้อนหลังได้ในเว็บ ในเน็ตหรือในทางไหนก็ตามพอมาดูย้อนหลังได้อะ ทุกคน ก็ไม่จำเป็นต้องรีบกลับบ้านเพื่อมาดูตอนอวสานแล้วผมเคยพูดมานานมาแล้วนะครับเรื่องอวสานละครไทยผมมีคลิปไว้ตอนนั้นก็ยอดดีมากครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงคอมเมนต์ให้ดูนะเผื่อใครอยากดูก็ไปย้อนดูได้ก็ความคลาสสิกแบบนั้นก็ไม่มีแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นต่อยมวยละครตอนอวสานมันก็เป็นยุคสมัยของมันเนาะมันคงไม่มีแล้วล่ะที่ทำให้ถนนมันโล่งอะไรแบบนั้นได้อีกเพราะทุกคนสามารถดูย้อนหลังได้แล้ว ไม่ต้องไปเฝ้าหน้าจออีกแล้วหรือแม้กระทั่งมวยต่อยถ่ายทอดสดฟุตบอลเตะรอบชิงถ่ายทอดสดทุกคนก็ไม่จำเป็นต้องรีบกลับบ้านเพื่อไปดูอีกแล้วครับเพราะทุกคนสามารถดูในมือถือตัวเองได้ครับ ถูกไหมครับ นะมันไม่ต้องรีบอะไรแล้วอะ ถนนก็รถติดต่อไปไม่มีการโล่งอีกต่อไป ทุกคนแบบอ้าวเดี๋ยวบอลจะมาแล้วเดี๋ยวมวยจะต่อยแล้วหรืออะไรก็ตามก็หยิบมือถือขึ้นมาครับ ดูถ่ายทอดสดได้เลยถนนโล่งไม่มีอีกต่อไปคิดถึงเหมือนกันเนาะยุคแบบนั้นนะเนาะก็เป็นเรื่องคลาสสิกในชีวิตไปเนาะหรือใครมีอะไรเพิ่มเติมก็เมนมาได้นะอ่านทุกเม้นเหมือนเดิมจ้า สวัสดีจ้า